ดีครับ เอฟ ซี ช่องทีไก่ทีมันชาแนล ทั่วโลกนะครับ ทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับวันนี้ก็มาพบกันตอนเช้า ก็มีข่าวคราวนะมาเล่าสู่กันฟัง แล้วก็ มาวิเคราะห์นะครับว่ามาวิเคราะห์ร่วมกันและเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับว่า <coughs> ข่าวนี้มันน่าเกิดไหม <laughs> วันนี้วันที่ยี่สิบสี่นะครับยี่สิบสี่เดือนมิถุนายนสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ดนะครับก็ วันนี้วันที่ยี่สิบสี่แล้วก็เหลืออีกห้าหกวันนะครับก็จะถึงวันงาน ผูกสู่ขวัญบายศรีสู่ขวัญผูกแขนเอื้อนขวัญกลับบ้านสานสัมพันธ์ สองฝั่งโขงนะของน้องคำหล้านะครับและศิลปิน อีกห้าคนนะครับ <coughs> แล้วก็มีงานบุญประเพณีขึ้นบ้านใหม่ไว้ด้วยนะครับวันที่หนึ่ง งานนี้ก็พวกเราก็ขอเชิญชวนในฐานะ เอฟ ซี เนาะ ในฐานะ เอฟ ซี ของ ศิลปินตัวน้อยๆนะครับเป็ดน้อยภูธรอนงค์ ร่วมกันส่งกำลังใจไป ใครที่มีความพร้อมก็ร่วม ซื้อไฟผูกแขน <laughs> สนับสนุนนะครับไฟผูกแขนกันนะครับคนละ คนละเส้นสองเส้นกันแล้วแต่นะครับถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับส่งกำลังใจไปให้กำลังใจกันนะครับ นั่นก็คือเป็นเรื่องราวของพวกเรานะครับแต่ว่าข่าวนี้นะครับ <coughs> ข่าวที่อยากจะเล่าให้ฟังนะ <coughs> ถ้าเกิดขึ้นกับใครเนี่ยก็คงจะเจ็บใจนะ คงจะมีความรู้สึกไม่ต่างจาก <coughs> พี่คนที่ไป พี่หรือน้องนะครับนี่คนที่ไป ไปเจอสถานการณ์ คนเราเวลาเดือดร้อนนะครับเวลามีปัญหาใช่ไหมมีปัญหาเรื่องคดีความเรื่อง กรณีอะไรก็ตามที่มันจะไม่มีความปลอดภัยต่อชีวิตและทรัพย์สินเนี่ย คนธรรมดาจะคิดถึงใครครับ ก็คิดถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจครับคิดถึงสถานีตำรวจคิดถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ น่าคนก็จะคิดถึง อันดับแรกเลยนะครับก็จะคิดถึง <coughs> คนดีกันคนดีๆทั้งหลายก็จะคิดถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจ กรณีนี้มันเกิดขึ้นที่ บ้านผมด้วยแหละ <laughs> เกิดขึ้นที่อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ มีข่าว ก็ข่าวของทุกคนก็คงจะเห็นหลายคนก็จะเห็นนะครับออกในสื่อใหญ่ นะครับก็คงจะเป็นข่าวดังไปหลายวัน นะครับเพราะข่าวนี้มันจะเทือนความรู้สึกของคนนะครับคนไทย ที่มีความรู้สึกดีๆต่อเจ้าหน้าที่ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ นะคิดถึงเวลาเดือดร้อนเวลามีภัย เวลามีมีความรู้สึกว่าไม่ปลอดภัยก็คิดถึง นะมีการที่ <coughs> มีคนบุกรุกไปในบ้าน นะบ้านบ้านแฟนเขานะแฟนเขาก็โทรหาเนาะ นะแฟนเขาโทรหามีคนบุกรุกไปเคาะประตูไปเคาะรถไปทุบรถนะครับก็เลยมีตะโกนออกว่าให้ออกมาให้ออกมาแล้วใครจะออกไปล่ะครับ อ่าพอออกไปเนี่ยก็อาจจะโดนอาวุธโดนยิงโดนอะไรเนี่ยโดนทำร้ายเนี่ยเขาก็ไม่ออกไปเขาโทรแจ้งตำรวจ เมื่อโทรแจ้งแจ้งตำรวจเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าอีกประมาณสักสามสิบนาทีจะไปเนี่ยประมาณนี้เขาเล่าตั้งหลายเที่ยวนะถ้าดูตามข่าว อืมพอสามสิบนาทีก็ไม่ไปเขาก็โทรอีกทีอ่าก็ยังเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ยังถามอีกว่า แล้วคนที่เขาทุบรถเขาไปหรือยังง่ายังถามอีก <coughs> อ่าแทนที่จะรีบมา ปรากฏว่าเขาก็ไม่ไหวนะโทรไปโทรมาบอกว่าถ้างั้นมาโรงพักเลยเขาก็ไปโรงพักเลยครับ ไปแจ้งความที่โรงพัก ไปโรงพักไม่มีคนรับแจ้งความอีก นะโยกไปโยกมาติดต่อคนนั้นทีคนทีทีนะถ้าดูตามคลิปเนี่ยเสื้อแต่งตัวก็เหมือนกับฟังฟังสำเนียงพูดก็เหมือนกับง่วงนอนหรือง่วงเมาเนี่ย <coughs> เราก็ไม่รู้ว่าเมาหรือง่วง นะ แต่ว่าก็รอร้อยเวรรอร้อยเวรยังไงก็ไม่มาขึ้นชั้นหนึ่งอยู่ชั้นหนึ่งก็บอกขึ้นชั้นสองขึ้นชั้นสองก็ลงมาชั้นหนึ่ง จนกระทั่ง บอกว่าร้อยเวรไม่อยู่ร้อยเวรติดต่อไม่ได้ร้อยเวรไปกินเลี้ยงนะอยู่ร้านตะวันแดงเหมือนกัน อืมเราก็เข้าใจได้นะงานเลี้ยงคือเรื่องธรรมดาแต่ว่าในขณะที่ปฏิบัติหน้าที่ประชาชนเนี่ย เขาจะพึ่งพาเนี่ยมันมันไม่น่านะไม่น่าจะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นได้ น่าทำไมต้องโยกโย นะขนาดนั้นนะครับทำไมต้องทำไมไม่มีคนอยู่รักษาการ <coughs> คำว่าเข้าเวรร้อยเวรร้อยเวรเนี่ยก็ต้องอยู่เวรนะครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจก็จะแบ่งเวรกัน ก็จะมาสิบเวรจะมีสิบเวรมีร้อยเวร น่าอยู่ประจำตลอดนะตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง เพราะว่าในขณะที่คุณอยู่เวรคุณก็ได้รับเบี้ยเลี้ยงด้วย แล้วปฏิบัติหน้าที่มันเป็นหน้าที่ด้วยใช่ไหมล่ะ ประชาชนทุกคนมีความอบอุ่นใจถ้าหากว่ามีความเดือดร้อนนะโทรไปหนึ่งเก้าหนึ่งอันนี้เขาก็โทรหนึ่งเก้าหนึ่ง หนึ่งเก้าหนึ่งบริการยี่สิบสี่ชั่วโมงยี่สิบสี่ชั่วโมงจริงครับแต่คนปฏิบัติมันไม่ปฏิบัติดีสิมันเจ็บใจ นะอันนี้ก็ต้องขอโทษนะครับทางสถานีตำรวจหรือเจ้าหน้าที่ตำรวจที่มีความนะ ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความใจใส่นะครับมันเป็นเพียงคงเป็นเพียงบางส่วน เป็นเพียงส่วนน้อยนะครับเราก็รู้นะครับเพราะว่าทุกหน่วยงานทุกองค์กร มันก็มีดีมีชั่วมีเลวนะครับมันก็เรื่องธรรมดาแต่ว่าเรื่องนี้น่าน่าน่าสนใจแล้วก็คงเป็นข่าวใหญ่ก็คงจะ น่าคงจะคงไม่เป็นไฟไม่ฟางนะ นะ นะคนคนที่ไปร้องเนี่ยชื่อเอหรืออะไรเนี่ยนะครับถึงกับร้องไห้เลยครับ ร้องไห้ นะแกก็จะบอกว่าแกก็เลยอยู่ในคลิปแกก็เลยพูดถึงว่าสภ.เมืองกาฬสินธุ์ นะมันก็เขาก็ออกมาอยู่ในคลิปนะ นะก็เรื่องนี้มันก็มันกระเทือนใจนะกระเทือนใจ ถ้าเกิดเขาเป็นอะไรไป ถ้าเกิดคนบุกรุกผู้ร้ายผู้ที่เข้ามาคู่กรณี นะผู้ร้ายที่เข้ามาเกิดทุบรถเกิดทุบบ้านเกิดนั่นน่ะเกิดบุกเข้าไปในบ้านไม่ใช่ตายห่าแล้วเหรอครับ เขาจะพึ่งใครเหรอครับเนี่ย มันเป็นเรื่องที่พวกเราก็ได้ยินข่าวผมเห็นข่าวแล้วก็เศร้าใจ เศร้าใจ นะเศร้าใจกับนะการปฏิบัติหน้าที่การอุทิศตนเพื่อหน้าที่ของข้าราชการบางคน บางคนนะ คนดีๆเขาก็มีนะครับคนเสียสละจริงๆเขาก็มี นะแต่บางคนเนี่ย อันนี้ไม่รู้จะทำยังไงดีถ้าเกิดกับพี่กับน้องคุณล่ะ นะถ้าเป็นพี่น้องของเป็นญาติพี่น้องของเจ้าหน้าที่ตำรวจ อ่าอยู่ในท้องที่อื่นโทรไปหาเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่ตำรวจโยกโยไปโยกโยมาถามนั่นถามนี่โทรไปเล่าไม่รู้กี่หนกี่หน อ่าพอไปถึงโรงพักก็ยังไม่มีคนรับแจ้งความอีก แล้วคุณจะคิดยังไงลองย้อนดูสิลองคิดใส่ใจตัวเองสิ ในสิ่งเนี้ย <coughs> มันมันมันน่ายกย่องหรือน่าตำหนิ ควรควรได้รับการตำหนิหรือไม่ สมควรที่จะรับเงินเดือนภาษีของที่ภาษีประชาชนเขาร่วมกันออกกันหักไหม หน้าหน้าที่ของตัวเองคือทำอะไรแค่นี้นะครับมันหน้าที่มีแค่นี้เอง <coughs> เขาไม่ได้ให้ไปดำนาสักหน่อยนะครับให้ดูแลประชาชนให้ ดูแลให้เป็นที่พึ่งของประชาชนเวลาประชาชนมีความเดือดร้อน แค่นั้นเอง เวลาเขาไม่เดือดร้อนเขาไม่ไปหรอกครับโรงพักนะ <coughs> หน้าที่ไม่ได้อะไรมากมายนะ เราก็รู้นะครับทำงานก็ แต่ละคนก็มีหน้าที่ของใครของมันเราไม่ว่ากันนะครับสำหรับเจ้าหน้าที่ดีๆเจ้าหน้าที่ที่อุทิศตนก็ขอได้รับความยกย่องกันแล้วกันนะครับพวกเราก็ยกย่องเชิดชูนะมีหลายท่าน มีส่วนใหญ่นะครับแต่ส่วนน้อยนะครับที่อาศัยแอบกินภาษี อันนี้ก็ต้องสมควรได้โดนตำหนิ หวังว่าผู้บังคับบัญชานะครับคงดำเนินการ คงดำเนินการปฏิรูปและทำให้ประชาชนมีความอบอุ่นใจ ในการปฏิบัติหน้าที่ไม่ใช่เป็นไฟไม่ฟางนะทุกสถานีนะครับ เจ้าหน้าที่ทุกท่านทุกหน่วยทุกหน่วยงานทุกสถานีแหละทั่วประเทศไทยนะครับ หวังว่าคงไม่เกิดเหตุการณ์ซ้ำซ้อนอย่างนี้เกิดขึ้นเพราะมันได้ยินบ่อยครับยินบ่อย นะมีเมามีไล่คนกลับมีทั้งเมามีทั้งโอสารพัด <laughs> อันนี้ก็เล่าสู่กันฟังมันทำให้พวกเรารู้อะไรครับ นะคนเราเนี่ยนะครับมันก็มีทั้งคนดีและคนเลวทุกหน่วยงานนะครับอ่าประเด็นที่หนึ่งเลยประเด็นที่สอง นะก็มีคนทุ่มเทให้กับหน้าที่และปฏิบัติหน้าที่กับคนที่ แอบแฝง นะแอบแฝงอยู่ในหน่วยงานนะเพื่อรับสวัสดิการรับเงินเดือน นะคนประเภทนี้น่าจะเอาออกให้หมดนะ น่าจะเอาออกให้หมดคนที่ไม่พร้อมที่จะปฏิบัติหน้าที่เนี่ยผมว่าเอาออกให้หมดดีกว่านะเพราะว่าคนที่อยากเป็นคนพร้อมที่จะเป็นมันเยอะอยู่นะ นะผมว่าไม่น่าจะเปลืองนะ เนี่ยใครที่ไม่มีความพร้อมไม่น่าจะให้อยู่อ่ะปฏิบัติหน้าที่อ่ะควรสแกนออกให้หมดแหละนะครับอย่าเอาไว้เลย นะเพราะว่ามันเป็นที่พึ่งมันเป็นหน่วยงานที่พึ่งของประชาชน นะทดสอบสมรรถภาพทางร่างกายด้วยถ้าไม่แข็งแรงก็ให้ออกให้พักให้ออกดีกว่า นะไม่พร้อมที่จะทำงานให้ออกดีกว่านะ <laughs> นะครับทีนี้นะเรื่องที่หนึ่งอีกเรื่องหนึ่งก็คือประชาชนนะ นะต้องพยายามนะครับต้องพยายาม ปกป้องตัวเองไว้ก่อน หาวิธีการนะติดกล้องวงจรปิด นะปิดกล้องวงจรปิดถ้ามีอะไรถ้าอยู่ในบ้านเราพอจะป้องกันตัวได้ก็ป้องกันเบื้องต้นไว้ก่อน นะเพื่อนบ้านนะครับให้มีความประสานความสัมพันธ์กับเพื่อนบ้านไว้ นะเกิดเหตุการณ์อะไรนะครับก็สามารถที่จะนะขอความร่วมมือขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้านได้นะครับต้องพยายามสาน สานสัมพันธ์กับเพื่อนบ้านไว้นะครับนะเราจะได้นะเพื่อนบ้านเขาจะได้ช่วยดูแล แล้วก็นะสำหรับกล้องวงจรปิดจำเป็นต้องติดแล้วนะครับทุกหมู่บ้านทุกหลังเลยครับราคาไม่แพงครับ นะติดไว้เลยนะครับติดไว้ติดกล้องวงจรปิดไว้มันจะเป็นหลักฐาน นะในการสืบหาผู้ที่มาทำอะไรกับบ้านเราในทางไม่ดี นะป้องกันตัวเองไว้ด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือเพื่อนบ้านนะครับ เราต้องพยายามประสานกันกับเพื่อนบ้านไว้ก่อนนะครับให้มีความรักสามัคคีกับเพื่อนบ้าน รั้วติดกันนะครับให้รักกันไว้นะครับมีอะไรก็แบ่งปันกันเวลาเกิดเหตุจะได้ช่วยเหลือกันเป็นเบื้องต้น นะแล้วก็ฝากทางเจ้าหน้าที่ทุกคนด้วยครับประชาชนเขาหวังพึ่งท่าน นะท่านก็อย่าได้ทำให้ประชาชนผิดหวังเลยนะครับ นะถ้าไม่พร้อมท่านก็หลีกทางให้คนอื่นเขาปฏิบัติหน้าที่ให้เขาทำต่อตัวเองก็ไม่พร้อมก็ออกไป นะหลีกทางดีกว่าเนาะ นะครับอันนี้ก็พูดดีๆตรงๆนี่แหละนะครับ นะหวังว่าในข่าวนี้คงจะไม่มีอีกนะคงมีก็เป็นครั้งสุดท้ายของประเทศไทย <laughs> ด้วยความรักและหวังดีจากช่องทีไคทีบัตชาแนลครับนะขอบคุณครับสวัสดีครับ